ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะช่วยเรื่องระบบช่องท้องนะคะ ช่วยการทำงานในการ เผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ดีท็อกเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ท่านี้ท่าวันนี้จะบิด ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ แนะนำให้ทำคลิปก่อนหน้าแล้วค่อยค่อยมาฝึกคลิปนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เอา แขน เอาแขน เอาขาซ้ายขึ้นมาไว้ที่แขนขวานะคะ ข้อพับแขนขวานะคะ เหมือนเราอุ้มเด็กนะคะ ใครที่มีอาการตึงสลักเพชรนะคะ ใช้ท่านี้ช่วยยืดได้นะคะ พยายามเก็บหลังยืดตรงๆนะคะ ถ้าเราหมุนไหล่ขึ้นมาโก่งหลังนะคะ เราจะไม่รู้สึกยืดเท่าไหร่นะคะ โยกซ้ายขวาหายใจตามปกติค่ะ โอเคค่ะ เราจะคลาย ขา ขาซ้ายซ้อนไว้ที่ขาขวานะคะ ให้หน้าแข้งเราขนานกันนะคะ แล้วส่งมือของเราขึ้นค่ะ หายใจออกพนมมือ ลดลงมาแล้วบิดตัวไปทางขวา แล้วค่อยๆบิดอกไปทางด้านขวา ดึงมือไว้ที่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ เข้านะคะ สาม detox นะคะ ถ้าบิดจะช่วยนวดอวัยวะในช่องท้องของเรานะคะ ขออีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกสลับข้างค่ะ ดึงขาขวาขึ้นมาค่ะ เอา ขาประกบกับแขนซ้ายนะคะ แล้วก็เอาแขนขวา โอบแขนขาขวาไว้นะคะ ค่อยๆยืดไปนะคะ ใช้ลมหายใจช่วย เหมือนอุ้มเด็กเลยนะคะ เก็บหลังขึ้นตึงๆ โอเคค่ะ วางขาขวา ซ้อนไว้ที่ขาซ้ายค่ะ จากนั้นหายใจเข้าส่งแขนขึ้นค่ะ หายใจออกพนมมือกึ่งกลางหน้าอก บิดตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ เอาข้อศอกขวาวางที่อุ้งเท้า ขวาค่ะ พยายามให้มืออยู่กึ่งกลางระหว่างอกนะคะ รู้สึกถึงการบิดลำตัวนะคะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า คลายกลับมาค่ะ คลายขาออก ยันลำตัวขึ้นมา เป็นท่าแมวนะคะ วางมือให้ดีกางนิ้วกัน สะโพกกว้างค่ะ หัวไหล่อยู่ตรงกับข้อมือ สะโพกตรงกันกับหัวเข่าจิกปลายเท้าเอาไว้ จัดอวัยวะนี้ได้แล้ว เงยหน้ากระดกก้นเชิดคาง หายใจออก วางเท้าลงโก่งหลัง โก่งหลัง คางชิดอกค่ะ หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังกลาง กางสะโพกออกมาเยอะๆ กด หายใจเข้า โก่งหลัง โก่งหลังขึ้นมาสูงๆ กดคางชิดอกนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะกางขาซ้ายยืดเหยียดไปทางด้านข้างแล้วบิดปลายเท้าลงนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขวาส่งขึ้นมาด้านบนค่ะ ทางด้านขวาค่ะ หายใจออกสอดแขนขวาไปใต้ข้อมือซ้าย วางหัวไหล่วางศีรษะลง ตามองขึ้นค่ะ ครั้งที่สอง หายใจเข้าว่าแขนขวาเปิดขึ้นมา วางศีรษะวางไหล่ลงที่พื้นค่ะ ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้า วาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดาน หายใจออกสอดแขน วางศีรษะวางหัวไหล่ลงที่พื้น แล้วหายใจเข้า ส่งแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกนะคะ ค่อยๆเลื่อนมือซ้าย อ้อมมาจับเอาไว้ที่ต้นขาขวา สาม สอง หนึ่ง คลายแขนค่ะ ขายังอยู่ที่เดิมค่ะ เอาลำตัวตั้งตรงกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เอาขาซ้ายกลับมาค่ะ วางกางแขนขาขาขวาไปด้านข้างนะคะ ทีนี้ยกแขนซ้ายขึ้น หาเพดาน สอดแขนซ้ายใต้แขนขวา วางศีรษะ วาง วางหัวไหล่ลงที่พื้นนะคะ ขออีกสองครั้งนะคะ หายใจเข้ายก แขนซ้ายขึ้น หายใจออก เอาแขนซ้ายสอดแขนขวาค่ะ วางศีรษะ วางหัวไหล่ลงที่พื้นค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออก วางแขนซ้าย วางศีรษะลงหาพื้นนะคะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ทีนี้ถ้าใครไปไหวสามารถ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจเข้า หายใจออก วางมือยกเอา แขนขวาอ้อมไปจับที่ หัวเข่าซ้ายนะคะ เปิดอกขึ้นลำตัวไม่คว่ำลงนะคะ ยืดตึงๆที่สีข้างขวานะคะ หายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืด ยกแขนคลายมือกลับขึ้นมาสู่ท่าเดิมค่ะ ยกลำตัวกลับมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกนั่งทับส้นเท้าค่ะ เป็นท่าหมอบค่ะ พักในท่านี้สัก สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ นั่งยองๆนะคะ เอาเท้าซ้ายและเท้าขวาไว้ที่ขอบเสื่อนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถจับปรับเท้าให้แคบลงก็ได้นะคะ พยายามกางเข่าอ่อนด้านข้างนะคะ พนมมือ เอาข้อศอกของเราไว้ที่ด้านในของหัวเข่านะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ สาม ยืดตัวยืดไหล่ค่ะ สอง หนึ่ง จากนั้นคลายนะคะ เอามือ คลาย เอามือวางไว้ด้านหน้านะคะ เอาหัว เอาแขน แขนขวาอ้อม อ้อมด้านหลังเอามือขวาแตะไว้ที่สะโพก เอาแขนซ้ายยกขึ้นหาเพดาน อ้อมมือซ้ายของเราไปหามือขวา เกี่ยวปลายนิ้วได้เกี่ยวนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราไปได้อีก ให้เอามือของเรา มือขวาของเรากำไปที่ข้อมือซ้าย หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆบิดตัว สายตามองผ่านไหล่ สำหรับใครที่มือไม่ถึงนะคะ ใช้เชือกใช้ผ้าจับ ประสานกันเข้าให้ข้อมือเข้าหากันได้มากที่สุดนะคะ ใช้เชือกช่วยก็ได้นะคะ สำหรับคนมือใหม่นะคะ ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ คลายค่ะ วางแขนไว้ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับตัวลงมา ดึงหัวไหล่ซ้าย อ้อมหลัง เอาหลังมือแตะไปที่สะโพก หายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจออก หมุนแขน มือซ้ายกำไปที่ข้อมือขวานะคะ หรือใช้เชือกช่วยก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดเลย เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออก บิดอกขึ้นด้านบนนะคะ อวัยวะช่องท้องด้านซ้ายจะถูกกดนวดนะคะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะ มองขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเค คลายค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆลบค่ะ กลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาตึงๆ ปลายนิ้วมือของเราแตะไว้ที่พื้น สายตามองไปด้านหน้าค่ะ ขากลางประมาณความกว้างของสะโพกนะคะ หายใจออกนะคะ วางมือเต็มมือไว้ด้านหน้า หายใจเข้า เราจะงอเข่าซ้าย แล้ววาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดาน เอามือขวาจับไปที่ต้นขาซ้ายแล้วเปิดอกขึ้น เราจะยืดตึงๆ ตัวขึ้นไปเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือวางลงค่ะ ยืดหลังหนึ่งทีค่ะ สายตามองตรงไปด้านหน้า หายใจออกวางมือเต็มมืองอเข่าขวา วาดแขนซ้าย เปิดขึ้นไป หายใจออกดึงแขนซ้ายพับลงมา จับที่หน้าขาขวาค่ะ เปิดอกขึ้นสายตามองที่ด้านบนค่ะ ท่านี้บิดตัวเยอะหน่อยนะคะ ยืดที่แฮมสตริงซ้ายนะคะ สาม สอง หนึ่ง พับลำตัวกลับลงมาค่ะ แล้วค่อยๆลดตัวลงนั่งทับส้นเท้านะคะ เหยียดแขนออก เหนือศีรษะให้ได้มากที่สุด เท่าที่ไกลที่สุดนะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ ท่านี้คือการผ่อนคลายหลังจากท่าที่เราบิดเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ท่าจะแบบค่อนข้างจะบิดเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ รับรองว่าทำได้นะคะ ฝึกจากง่ายๆขึ้นมาแล้วค่อยมาเริ่มท่ายากกันนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ โยคะบำบัดต้องฝึกในทุกๆวันเพื่อให้ร่างกายสามารถฟื้นคืนตัวได้สู่สภาวะปกตินะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ